ตอนนี้เมาแล้วเลขมันหลายสำนักโพด
โอ้
เลยหลงมุม
อันนี้จังใดก่อครับว่าสิมาไอ้แจ้งข่าวบ่
เอามาแจ้งข่าวเลขไอ้นั่นตัวมาแจ้งข่าวเลขพญานาค
โอ้
เอาเพิ่นได้มาแล้วบ่
ได้แล้ว
โอ้
ที่วางงวดที่แล้วเขาสามตัวตรงนะ
แมน
โอ
เลขงวดที่แล้วเขา3ตัวตรงให้มาเลย618เลย
้ อืม
ฮะนะกนี่ละ พอได้ นั่นอยู่พอได้แก้ขัดอยู่งวดบางนึงนี่ก็ได้
โอ้อย่าว่าแก้ขัดต่อได้ยินข่าวอยู่เด้
ได้นิดหน่อยติ
<laughs> เออ
ว่าพอได้นิดหน่อ้ยอยู่
โอ
พอได้ส่งงวดเวียนจุลีอยู่
อืม
เอาบัดนี้เฮาก็สิมา เท้าความตั้งแต่ตองวดเพิ่นให้ได้มาเลย
ครับ
ครับ
หลังจากเลขถึกปั๊บมาเพิ่นก็ไปแก้บนเด้
ครับ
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 แก้บนพญานาคนี่ล่ะ
อืม
เพิ่นไปแก้บนเพิ่นไปจุดธูป
อืม
เสี่ยงทายซะก่อน
ครับ
อืม
แต่ว่านี่ ก็เลยเอาเลขธูปมาฝากกันมาฝากต้อนกัน
อืม
แต่ว่าบัดนี้มันเป็นที่น่าจับตามองคือจังได เนาะเลขธูปนี่มันว่า
ครับ
มันไปตรงกับเลขยอดผ้าป่า
โอ
ยอ้ดผ้าป่าที่เพิ่น
เพิ่นเฮ็ดต้นเงินไปบ่เถาะ
ทำบุญ
ต้นเงินไป
อ๋อ
อ่า
ไปต้นเงินไปหมองหันละ
ครับ
แต่ว่านี่เลขธูปนี่บ่แม่นเลขที่เพิ่นถือทุกงวดเด้ที่ถือต่อกันมา3งวดเนี่ย
ครับ ครับครับ
บ่แม่นเลขธูปเด้
ครับ
เลขฝัน
อันนั้นเป็นเลขฝัน
เลขฝันเด้แต่ว่าอันนี้เฮาก็อย่ามองข้าม
อ่า อ่า
ลางเทื่ออาจจะโดดมานี่ก็ได้เพราะว่าก่อนเพิ่นสิ ทำการ ไปแก้บนแก้หยังเพิ่นก็ต้อง บอกกล่าวเนาะบอกกล่าวสิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้วก็ขอขมาขอโชคขอชัยก่อนสิจุดธูปจุดเทียนอยู่เด้แม่นว่ามันมีโอกาสเป็นไปได้เพราะ
ถูกต้องแมนแมน
อืม
ฉะนั้นอย่ามองข้าม
ครับ
อ่า
นะ
เพราะว่าเพิ่นต้องบอกไอ้พญานาคที่เพิ่นมาเข้าฝันเพิ่นน่ะล่ะ
แม่นเพิ่นก็ต้องบอกว่า อันนั้น ขอโชคขอชัยจุดธูปเสี่ยงทายนี่แม่นบ่เพิ่นก็ต้องวางซั่น
ครับครับแมน
เลขธูปเพิ่นได้095
อืม เลขทูปได้095
แม่นเลขธูปได้095เด้
ครับ
แล้ววันนี้เลขยอดผ้าป่านี่คือ9596
9596
แม่น
อืม
เลขยอดผ้าป่านี่ 9596เด้
ครับ ครับ
มันมาตรงกันพอดีกับเลขธูปเนี่ยเพิ่นถวายผ้าป่าก่อนแล้วก็มาจุดธูปเด้
ครับ ครับครับ
ครับ
ถวายผ้าป่าปั๊บแป๊บแม่นบ่ล่ะ
ครับ
อา
มาจุดธูปปั๊บแป๊บโทษวันเถอะ
ครับ
อืม
เลขถวายยอดผ้าป่ามากับ95แล้วก็ 96แต่ว่าในส่วน
อืม
เลขธูปก็คือ 095ในส่วนเลขฝันมาเนี่ย
ครับ
ในส่วนเลขฝันเนี่ยเพิ่นบอกว่าเพิ่นฝันแล้วเด้
เพิ่นฝันแล้ว
เพิ่นบอกว่าเพิ่นฝันแล้ว
ฝันแล้วแม่นบ่
ฝันแล้วได้เลขแล้วพร้อม
อย่าว่าตรงกับเลขธูปเลขนี่เถอะ
อืม
ยังบ่ตรง
เอาบอก
เพิ่นยังบ่บอก
โอ้
โอ้ยเนาะ
เพิ่นได้แล้วแต่ว่าเพิ่นยังบ่บอก
อันที่ว่าตรงนี่คือเพราะว่าเพิ่นยังบ่บอก
ตอนนี้ยามคืนบ่ได้หลับได้นอนนี่จับโทรศัพท์โทรไปถามเพิ่น
อืม
อ๋อ
หน่อยนึงโทรไปถามเพิ่นได้ไปปล่อยไปอยู่ว่าปานนั้นจนบ่ได้นอนเมื่อคืนตาโกนเบิด ถ้าเลขธูปนำเพิ่นนี่ล่ะไอ้ถ้าเลขไอ้ฝันนำเพิ่นนี่ล่ะ
ครับ
อืม
แต่ว่าท่านได้เพิ่นบอกว่าท่านให้แต่ว่าได้แล้ว
อ่าอ่า
เพิ่นถ้าฝันย้ำถึงสองฝัน
โอ
สองเที่ย
้เพื่อความแน่นอน้
โอ ยมันก็แม่นนั่นแหล้วโทรไปกวนเพิ่นอยู่ยังคือเพิ่นก็บ่ได้ฝันเนาะบัดใด
อันนี้ บ้านนี้เพิ่นบอกว่าเดี๋ยวถ้าฝันซ้ำก่อนเลขได้มาแล้วคันมันตรงกันค่อยสิกล้าปล่อยเพิ่น
ครับ
ครับ
ว่าจั่งซั้น
เอาคือว่าจังซั่น
คันมันตรงกันเนี่ยหมายถึงว่า เพิ่นมาบอกเที่ยวแรกกลับมาย้ำเนี่ย
ครับ อ๋อ
มันตรงกันน่ะ
นึกว่ามันให้
ครับ
ค่อยสิกล้าปล่อย
นึกว่าในคันความฝันมาตรงกับเลขธูปค่อยสิกล้าปล่อยบ่แม่นเนาะ
บ่ หมายถึงว่าฝันตรงกันนะ
สองรอบนี้เออ
ผู้มาย้ำ ผู้มาย้ำนะ
อ่า
ครับครับเอาง่ายๆคือย้ำความมั่นใจ
ผู้พญานาคมาย้ำ แม่น ค่อยสิกล้านั่น
ครับ
ค่อยสิกล้าปล่อย
ครับ
ลงสู่สนามวันต่อไป
อืม
แต่ว่าความแม่นมันก็เป็นแต่เราคิดยากอยู่ดีเพราะว่ากระแสมันมาแรงแหม
กระแสมาแห้งมากตอนนี้
เออ
ผู้ใดก็ถามหาแต่เลขพญานาคเลขพญานาค
เอา
คือเบิ่งว่าแต่ ผู้สาวเลี้ยงควายก็ยังฝันเกี่ยวพญานาคคือเบิ่งดูซ้ำคือเบิ่ง
อืม โอ้ แม่นอยู่ไอ้ได้เบิ่งอยู่
ครับ
ได้เบิ่งบ่
ได้เบิ่งอยู่ไอ้ที่ว่าเรา
ไปเลี้ยงควายยังฝันเกี่ยวกับพญานาคคือเบิ่งเดี๋ยวนี้กระแสพญานาคมาแห้งกัน
อันที่ว่าเราเสียเส้นนั่นบ่ เป็นบ้าอั่นบ่โอ้
เราสิเซาเสียเส้นบัดนี้ละเราสิได้ นั่นแล้ว
เอาให้ว่าสรุปว่ายังบ่ได้นะครับเดี๋ยวผมสิโชว์ตัวเลขให้เบิ่งเนาะเอาไปเป็นแนวทางซะก่อนบ่แน่เด้เพิ่นอาจสิให้แล้วก็ได้
ครับ
บ่มีเนาะครับเนาะ
แม่นบ่ เพิ่นอาจสิให้แล้วก็ได้แต่ว่าเพิ่นถ้าฝันย้ำซื่ออาจสิเป็นตัวเดียวครับเลขธูป
ครับ
โอ้ตัวนี้คือเก็บหนักแท้งวดที่แล้วแม่จัน
ครับ
ฮะ
งวดนี้คือตัวนี้คือเก็บหนักแท้งวดที่แล้ว
เลขมันมีโอกาสเป็นไปได้เด้
เป็นไปได้ทุกอย่าง
เป็นไปได้ทุกอย่าง งวดบางนึงมันบ่ดังมันออกย้อนหลังก็เห็นบ่ล่ะหลายหลายหลายงวด
เออ
อืม
นี่หลายสำนักนี่ออกเตะดูกสวง
แมนแมนแมน
แม่นๆครับแม่น
อ่า
เตะดูคัง
อ่า
เวียนไหนแม่นบ่ล่ะ
น้ำก้นมา ครับ
95ตัวนี้เก็บคิงวะงวดบางนึง
เออ
นะ
แม่นบ่
ครับเจ็บเติบ
จุกแล้ว
ก็บ่ว่าแต่ผู้อื่นน่ะผู้ขานี่ล่ะก็เก็บคิงคือกัน
อยู่แล้ว
จุกเลยอะจุก
นั่นล่ะ ก็ย้อนว่ามันแพงนี่ล่ะเลยดึกนำก็น่าว่าซั่นดอก
บ่
เออ ว่ามันสิ
คนละโยชน์
คนละโยชน์เลยบ่งวดนี้ขึ้นว่ามาแท้
โอ้
งวดนี้มาแท้มันสิเตะดูขังมันสิเตะดูสวง
อืม
ก็ต้องคอยพิจารณาเบิ่งเด้อพ่อพี่น้องเด้อเลขที่โชว์นี่บ่ได้ว่าสิออก 100% หมุนย้อนหกคนบ่ฮู้จักว่าลูกได้สิตกปักแรกออกมาบ่ฮู้เลย เนาะ
ครับ
ฉะนั้นเฮาก็ตามต่อว่า ผู้ที่เพิ่นฝันได้ต่อกัน3งวดเนี่ย
ครับ
เพิ่นสิฝันว่าจังได
ครับ
เลขก็ยังสิ ใกล้เคียงกับตัวนี้บ่
ครับ
หรือเพิ่นฝันเพิ่นสิปล่อยตัวใดซะแท้อันนี้เฮา มันไปคุ้มเอานำเพิ่นบ่ได้
ครับ
เฮาถามเพิ่น อยากให้บอกเพิ่นก็ค่อยบอกเด้แม่นบ่เพราะฉะนั้นเฮาก็
ครับ
ครับ
ค่อยอ่อยเอา
อืม
อ่อยเอาเพิ่นก็สิบอกอยู่เพิ่นก็ให้คำมั่นสัญญาว่าบอกแน่นอน
ครับ
ขอให้ฝันให้ปู่มาย้ำให้
ย้ำก่อน
ย้ำก่อน
ครับถ้าเว้าถึงเรื่องพวกนี้เฮาสิไปเคี่ยวไปคุ้มมันบ่แม่นแนวสิ
เพิ่นก็สิบอกแน่นอน
บ่ได้บ่ได้
ไปเกี่ยวไปคุ้มเดะครับ
บ่ได้บ่ได้บ่ได้
คือถ้าเกิด
เพราะว่าจะเกี่ยวให้ฝันมันเกี่ยวบ่ได้เด้
แม่นถ้าสมมุติว่าจิตเพิ่นบ่นิ่งหรือว่าเพิ่นบ่มีสมาธิอิหยังนี่มันสิแปรได้เดะพวกนี้
เกี่ยวบ่ได้
มันแปลตัว
ครับเพราะฉะนั้นเราต้องใจเย็นๆกัน
อ่า
ครับค่อยๆค่อยๆอ้อยเอา
ตัวเลขเห็นชัดอยู่เนาะครับ
ครับชัดอยู่ครับ
ชัดอยู่ครับ
เห็นชัดทุกคนอยู่เนาะ
ครับ
นี่เด้อครับเด้อเอาไปห้องท่องไว้สักก่อน
อืม
เอาไปห้องท่องไว้สักก่อน
เอาเป็นแนวทางไว้ก่อน
เอาไปเป็นแนวทางไว้ก่อน
ออเดิร์ฟออเดิร์ฟครับ
นี่เนาะ ชัดเจนไปพอได้ไปนี่
ครับได้เดี๋ยว
เนาะเพื่อที่เห็นสุขูทุกคนแล้วเนาะ
ครับ
แล้ว คิดว่า อีกโดนปานใดครับค่อยสิแบบว่าเพิ่นค่อยสิปล่อยมานะ เพิ่นค่อยสิปล่อยเลขไอ้ตัวนี้มานะ
เพิ่นบอกว่าอีกบ่เกินมื้อสองมื้อเด้
อืม
นี่ล่ะให้จับตามองผู้นอนก็อย่าฟ้าวนอนให้ว่านอนบ่หลับเป็นตื่นเดี๋ยวนี้
อ่า
FC นอนบ่เป็นหลับเป็นตื่นเพราะปานกันกับแอดมินน่ะโลดเดี๋ยวนี้นะ
อืม
ย่านมาแล้วเอาบ่ทันน่ะนะ
ครับ
ย่านมาแล้วเอาบ่ทัน คันสมมุติว่า มาปั๊บปล่อยลงปั๊บแป๊บนี่ให้ว่า ก็ต่างคนต่างหาซื้อลอตเตอรี่กันเนาะ
แม่นครับ ก็อยากให้ทาง FC ติดตามไว้
ให้ติดตามไว้ให้กดติดตามไว้
อ่า
แต่ว่าที่จริงนี่ที่ขอบอก เนาะเว้ากันซื่อๆโลดที่จริงผมก็บ่แม่นคนสนิทกับเพิ่นดอก
ครับ
ผู้สนิทก็คือ แม่บ้าน
ครับ
อืม
เมียนั่นล่ะไป เป็นผู้สนิทกันกับ ผู้ที่เล่าฝันนี่แล้วเราเป็นคนบ้านเดียวกัน
ครับ
กับใจบุญนั่นล่ะ
ครับครับ
เป็นผู้เว้าวันนี้ ผมก็เป็น ผู้เว้าต่อให้
อ่า
เป็นผู้สื่อสารต่อให้นำโชคต่อให้พ่อพี่น้อง FC
ครับ
ถึงงวดบางนึงก็ได้อยู่ดอกพ่อพี่น้องแต่ว่าเนื่องจากว่า เพิ่นบ่อยากให้ เฮาปล่อยตอนนั้น
ครับครับ
เพิ่นขอเบิ่งอีกจักงวดจังก่อนเด้อ คันสมมุติว่าถูกงวดนี้ สิปล่อยให้เลยเพิ่นว่าจั่งซั้น
ครับ
งวดบางนึงก็ออกอีกแหละ3ตัวตรงเนาะ ตรงนี่ครับบ่แม่นอ้อมเด้ครับบ่แม่น
ตรงตรง
ตรงๆเลยเด้ นั่นนะ เพิ่นก็เลยบอกว่าอ้าวเมื่อมันออกตรงก็ บ่ผิดคำสัญญาก็คือสิให้ตัวเลข นะแต่ว่าตอนนี้ก็คือรออยู่รอปู่มาเน้นย้ำ ว่าเลขที่มาตรงกันบ่กับตัวที่ได้มาก่อน
ครับ
ครับ
เพิ่นก็เลยบ่อยากปล่อยคันปล่อยหลายเที่ยมันสิเป็นสองขยักมันสิว่าเอ้าคือสับไปสับมาแต่คือเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาแม่นบ่
ครับ
ก็เลยเพิ่นก็เลยบอกว่าเอาไว้ก่อนให้เอาไว้ก่อนว่าซั่นดอก เดี๋ยวนี้แม่บ้านนี่กลับเมียบ้านซุมื้อ
อืม
กลับไปคุ้มถามเอาเลข ใจบุญนั่นนะ
ครับ
ครับ
ใจบุญพาโชค
อืม
กลับบ้านทอนซุมื้อ
อืม
กลับไปเขี่ยวถามเอาเลข
โอ
ครับ
้
บ่ก็บ่เขี่ยวดอกไปถามได้ไปน้องสินะ ไปซุมื้อกลับมาก็มาเว้าสู่ผมฟังผมก็มาเว้าสู่ FC ฟังนี่แหละก็ต่อๆกันมาจังซี่น่ะ
แต่ขั้นไปดูป่านนี้ก็คิดว่าอีกบ่โดนได้แน่นอน
อีก2มื้อ
ได้ค้อนมัน
จักสิได้ค้อนได้ขวดอีก2มื้อ
ไปดูไลน์เนาะ
เออ
บ่เขาเจ้าสนิทสนมกันอยู่เขาเจ้าลึงกันอยู่
ครับ
โอ
ก็สิ้ถามธรรมดาล่ะได้ไปเลขบ่ก็บ่ได้ไปให้เด้อเนาะ
ครับ
เออ
เอาความหมายได้ไปเนาะเลขนะจังซี่นะ
ครับ
เอ้าฉะนั้นก็สรุปทีมท้ายไว้ครับ
เอาเดี๋ยวโชว์อีกจักเทื่อนะ ครับผม
นะฉะนั้นก็สรุปทีมท้ายไว้เนาะ
เอา ครับ
นี่เด้อครับเบื้องต้นนะครับออเดิร์ฟ
ครับเป็นออเดอร์ไปก้อนมือรักตามมาเนาะมือรักตามมาครับ
ครับ ห้องทองห้องทอง นี่ครับแต่ว่าก็ยังถือว่าดีเฮาได้ข่าวดีว่า ตัวเลขได้มาแล้ว
ครับ
เนาะ
แมนแมน
เพียงแต่รอเน้นย้ำ เพียงแต่รอเน้นย้ำซื่อๆวันต่อไป
ครับ
เนาะ
ครับ
ครับ
เอาซั่นเด้อ FC เด้อ
ครับผม
ก็ฝากไว้นำแน่ เพราะฉะนั้นก็อย่าลืมว่าดวงคนเราเนี่ยมันไม่ได้จะรวยพร้อมกันทั่วประเทศ
อืม ครับ
บ่รวยบ่สิรวยพร้อมกันดอกเพราะฉะนั้นก็แล้วแต่บุญภาวาสนาไผ
แมน ครับ
ฉะนั้นแล้วก็ให้ใช้สติดีๆก่อน สิลงทุน
ครับ
ครับ
ว่าเพิ่นผู้ให้มากอะ เพิ่นก็อยากให้ถูกเบิดล่ะแต่ว่าถูกบ่ผิดอันนี้ก็แล้วแต่วาสนาเจ้าของ
ครับ
ฉะนั้นแล้วก็ให้ใช้สติดีๆก่อนสิลงทุนเด้อ
ครับ
ทางช่องทุกช่องอยู่นำกันนี่นำเสนอให้เป็นแนวทางซื่อๆเด้
ครับ
บ่ได้บอกว่าฟ้าวไปซื้อเด้อบ่วางซั่นบ่ได้แนะนำ
ครับ
นะครับคันมักคันชอบถูกเลข ถูกอกถูกใจกับเลขอยู่ในใจเจ้าของก็ค่อยไปลงทุน
ครับ
คันบ่ถูกอกถูกใจก็ผ่านเด้อพ่อพี่น้องเด้อ
ครับ
อ่ะ สำหรับคลิปนี้ก็สิเอาซ้ำนี้ตัวเนาะ
ครับผมขอบคุณครับ
ครับครับ
ขอบคุณหลายๆครับ
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับผมขอบคุณครับ
ขอบคุณหลายๆครับขอบคุณหลายๆครับ